โอเคนะครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เป๊ะนะครับ แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะ เออ ก็การันตีนะครับ ไอ ดี ไทยทุกตัวนะครับ ไอ ดี นอกพี่ไม่ขายนะครับ แล้วก็เนี่ยมีบริการเปลี่ยนเมล เปลี่ยนรหัส เออ บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพจนี้การันตีนะครับ ไม่เคยด่าลูกค้านะครับ ใครที่ไม่รู้เรื่องอ่ะทักมาได้นะครับ เออ ก็มีคำแนะนำเยอะนะครับ โอเคก็ไปดูเลยนะครับว่าในเพจอ่ะจะมีไอเดียอะไรถูกใจน้องๆกันบ้างนะครับ เออ บอกเลยนะครับว่ามีหลักร้อยจนหลักพันอ่ะ เออ งั้นก็ไปเบิ่งกันโลดในเพจเด้อ กราบสวัสดีนะครับ ชาวอีสานบ้าเปสกันทุกคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้คุณกำลังรับชมสันติโนหนึ่งนะครับโอเคมือนี้กาบ่มีอีหยังมากนะครับ วันนี้พี่สันติสิพามาเบิ่งไอคอนนะทุกคนกามื้อนี้นะครับกาพี่ได้เลือกมาห้าไอคอนนะครับที่พี่อยากให้เข้ามาในเกมอีหลีเด้อ บ่ฮู้ว่ามันสิมาแท้หรือบ่มานะครับ แต่ว่าผมอยากให้มันมาอีหลีเด้อกะหาคนเนี่ยอาจจะเบิ่งอาจจะเบิ่งนะครับว่ามันอาจจะเวอร์ไปเด้แต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าแต่ละคนน่ะเออมี moment ที่ดีนะครับเอองั้นก็ไปเบิ้งนะครับว่าตัวแรกอ่ะมันสิเป็นใครกันแน่นะครับ แล้วก็ผมสิมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า iconic moment เนี่ยมันคืออีหยังเออกลับไปเบิ้งนะครับ เออ คำว่าไอคอนนะครับทุกคนไอคอนก็คือไอคอนครับเออไอคอนก็คือไอคอนนั่นแหละทุกคนคือไอคอนนะคำว่าไอคอนบ่เหมือนตำนานนะครับทุกคนก็คือแบบไอคอนอ่ะเราจะเรียกทีมไหนก็ได้นะแต่ว่าถ้าให้เอาไปเปรียบเทียบอ่ะเทียบกับบักโดละกันนะครับบักโรนัลโดอ่ะเออในช่วงเวลาที่มันเล่นบอลอ่ะมันเล่นให้สโมสรใดดีครับเออกับมาดริดนะครับมันเล่นให้ มาดริดดีครับก็กลายเป็นไอคอนของมาดริดนะครับทุกคนบ่ฮู้นะครับว่าสิมีรูปปั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าคำว่าไอคอนอ่ะมันใส่ได้หลายทีมนะครับเออกะนั่นแหละใส่ได้ทุกตัวหลายทีมนะครับอย่างเมสซี่นะเมสซี่ก็เป็นไอคอนของบาร์ซ่านะครับถึงแม้ซีเล่นกับปารีสกับซางนะครับแต่ว่าช่วงเวลาที่ดีอ่ะมันก็ของบาร์ซ่าคือเก่าครับทุกคนก็นั่นแหละเขาจะเรียกไอคอนว่าเป็นของทีมใดก็ได้นะครับเออแต่ว่าคำว่า moment นะครับ iconic moment เนี่ย moment ก็คือแบบ moment ก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับหรือว่าช่วงเวลาที่เขายิงหน้าที่บาปหรือว่าเออที่เขายิงประตูชัยหรือว่าเขาได้แซมประมาณนั้นเลยนะครับหรือว่าเออแมตช์นั่นกูอาจจะยิงแม่งหาหกศูนย์ประมาณเนี่ยแบบทำให้โลกได้ว้าวอ่ะเออก็นั่นแหละก็คือ moment นะครับการนักฟุตบอลทุกโตมี moment อยู่แล้วนะครับเออกะรวมเข้าไปนะครับ iconic moment นะครับกะ ไอคอนเนี่ยบ่จำเป็นนะครับต้องมีอ่าตำนานนะครับช่วงที่ผมดูมานะครับก็มีเดวี่แล้วก็แรดฟอร์ดนะครับกะบ่แน่ใจนะครับว่ามันจะมาแค่ตำนานหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าอ่าอนาคตนะครับอ่ามูที่มันยังเล่นนะครับอาจจะมาแน่นอนนะครับโอเคงั้นก็ไปเบิ่งเลยนะครับว่ามันสิมีใครกันแน่นะครับเออ กาตัวแรกนะครับที่ผมอยากให้มาอีหลีนะครับก็คือกุนอาเกโรนะครับกาตัวนี้บอกเลยนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับกาเคยสั่งประวัติศาสตร์ไว้นะครับก็คือ เก้าสิบสามจุดยี่สิบ วินะครับเออก็ซัดประตูชัยให้แมนซิตี้ได้แชมป์นะครับแล้วก็เนื่องจากนั้นนะครับอ่า กุนอาเกโรเนี่ยยังเป็นดาวซันโวตลอดกาลของแมนซิตี้เลยนะครับ เออกาถ้ามันมาก็ดีนะครับกาผมตีค่าพลังคร่าวๆไว้นะครับก็คือเก้าสิบเจ็ดเด้ เออแต่ว่ามันก็เหมาะสมนะผมว่าประมาณนี้ละกันนะครับแต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนไปใส่สูตรของแมนซิตี้นะครับค่าพลังของแมนซิตี้เออเก้าสิบเก้าเลยนะเว้ยแต่ก็ได้แค่คาดการณ์นะครับทุกคนแต่ว่าถ้ามันมาอีหลีเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโตนี่เป็นโตที่น่าสนใจอีหลีเลยนะครับงั้นก็ไปเบิ้งแมตช์ที่มันสร้างประวัติศาสตร์กันเลยเด้อ
คณามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
โอเคนะครับทุกคนว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเออมันมีโอกาสเป็นไปได้บ่ครับก็คือเกมนี้นะครับกาที่กุนอาเกโรมันยิงเข่าเด้เป็นประตูประวัติศาสตร์นะครับที่ส่งให้แมนยูบ่ได้แชมป์นะครับแล้วก็ ใกล้สิเบิดเวลาแล้วอีหลีอ่ะเป็น moment ที่ดีอีหลีเด้ก็นั่นแหละผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับก็ได้แชมป์ที่สุดเลย โอเคนะครับตัวที่สองนะครับก็คือเฟอร์นันโดตอเรสนะครับการแน่นอนนะครับตอเรสของเกมเนี้ยเออเป็นตัวที่ขายแล้วก็ทำเงินให้เกมได้เยอะมากเลยนะครับทุกคนตอเรสเนี่ยของเชลซีนะผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าการตอเรสนะครับมีช่วงเวลาที่ดีกับเชลซีมากเลยนะครับในเกม ยู ซี แอล นะครับที่พบกับบาร์ซ่านะครับที่ลงเป็นตัวสำรองได้แต่ว่าเป็นยิงประตูส่งให้บาร์ซ่าตกรอบทันทีเลยนะครับส่วนการคาดการณ์ค่าพลังนะครับผมให้เก้าสิบแปดเลยนะครับเพราะว่าตอเรสตอนนั้นนะเออฮีโร่จริงๆนะครับบอสนนะครับว่ามันสิเก่งบ่เก่งนะครับแต่ว่า moment อะ moment คือช่วงเวลาที่ดีนะครับแต่ว่าใส่สูทเชลซีอ่ะเก้าสิบเก้าแน่นอนนะครับโอเคก็นั่นแหละก็ไปเบิ่งเกมนะครับว่าเกมใดมันยิงประตูใส่บาซ่านะครับก็ไปเบิ่งกันโลดนะครับว่าเกมนั่นอ่ะมันมีอีหยังกันแน่นะครับ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
หึ อยากจะไปบึ้มบ้านด้วยกันอย่างนั้นเหรอ งั้นมึงก็สังเกตการณ์นะไอ้หน้าหนังหมา
มาเบิ่งตัวที่สามนะครับกับผมคาดการณ์นะครับว่าตัวเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะมาเป็นไอคอนเด้ก็เนื่องจากนะครับมันยังเล่นอยู่นะครับเออกะที่มันเล่นอยู่นะครับเป็นร่าง Future นะครับค่าพลังเก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าถ้ามันมาเป็นไอคอนนะผมว่ามันน่าจะอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับกาหลายคนนะครับกาคงสิคิดว่ามันว่ามาดอกนะครับแต่ว่าผมก็ลองเอามาเบิ่งนะครับแต่ว่าเลวานปีเนี่ยก็คือที่มันเฮ็ดให้บักแป๊บอะเอ้ย มึงทำได้ไงวะเอ้กูส่งมึงเป็นตัวสำรองนะเว้ย เออ ประมาณนั่นแหละครับ ลงไปยิงหาประตูนะครับกะค่าพลัง เก้าสิบแปดเขาใส่สุดของบาเยิร์นนะครับ ค่าพลังกะ หนึ่งร้อย ครับ จังใดกัน หนึ่งร้อย แน่นอนนะครับ เพราะว่าเออ future มัน เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ โอเค งั้นก็ไปเบิ้งในเกมนะครับ ว่าเกมใดมันเฮ็ดให้บักแป๊บมันว้าว เออ ไปเบิ้งโลด
Nope. Nope. มีอีกไหมไอ้งามไส้มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบักโดนะครับ บักโดของแมนยูนี่แหละครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่นะครับ ที่มันจะมานะครับ เออ เพราะว่าของมาดริดก็มีแล้วยูเวนตุสก็มีแล้วนะครับการนั่นแหละนะครับกลับมาลุ้นนะครับว่ามันสิมาอีหลีบอนะครับ กาที่พี่เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ผมว่าว่าได้บอกนะครับว่ามันสิมาอีหลีนะครับ แต่ว่าเป็นคลิปแบบคาดการณ์นะครับ ก็มีโอกาสจะมาได้อีหลีนะครับ เออแต่ว่าถ้ามันมาค่าพลังกับเก้าสิบเก้านะครับ แต่ว่าถ้าเขาใส่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ เออ ประมาณร้อยหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับบักโดเด้อโอเค งั้นก็ไปเบิ้งแมตช์ที่มันเล่นเลยละกันนะครับ โอเคนะครับ มาเบิ้งตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือซีดานนะครับ หรือว่าไอหัวไข่ละกันนะครับ เออกะผมว่าว่าได้บอกว่ามันสิมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าผมก็มาคาดการณ์นะครับ แล้วก็อยากให้มันมานะครับ แต่ว่ามันสิมาบ่มานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับคันมันมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าฮือฮาแน่นอนนะครับ โดรานินโยพวกนี้อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เออก็เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันโหดนะครับบักหัวไข่เนี่ยเออ กะบ่ฮู้ว่ามันสิมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคือการคาดการณ์คร่าวๆนะครับ เออค่าพลังกะ เก้าสิบแปด นะครับ แต่ว่าถ้าเขาไปใส่สุดของมาดริดนะครับ หนึ่งร้อย แน่นอนนะครับบอกตัวเนี่ย บ่มีอย่างชัดเจนครับ หนึ่งร้อย แน่นอนนะครับ โอเคงั้นก็ไปเบิ้งแมตช์ที่มันยิงประตูเลยละกันนะครับ ว่ามันจะเล่นแมตช์ไหนนะครับ แล้วก็ประตูของมันนะครับสีสวยงามซ้ำใดนะครับก็ไปเบิ้งกันโลด
Good ball for Roberto Carlos. Hooked into the penalty area towards Zidane. Hooked into the penalty area Towards Zidane.